ทานคำมากเพื่อนๆผมมาขอฝากของฝากกล่องกล่องท้ายอันนี้สะพานนี้ก็จะมีระยะระยะห่างนะครับประมาณสองกิโลนะเพื่อนๆซึ่งชาวบ้านเขาก็ใช้เวลาสร้างอะครับสะพานนี้เป็นเวลาสามเดือนเท่านั้น แล้วก็นี่เป็นส่วนของด้านในน้ำตกแพมบกนะครับอลังการมากเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับผมไปนี่เพื่อนๆด้านในจะเป็นจุดไฮไลท์นะเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแบกเป้ไบค์เกอร์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปสะพานไม้ไผ่โขกู้โต้กันนะครับผม ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองปายประมาณสิบโลนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ จุดบริการ ทางเข้าน้ำตกแพมบกนะครับซึ่งทางชันมากเพื่อนๆผมมาขอฝากของฝากกล่องกล่องท้ายกระเป๋าเหรียญไว้ที่ ซ่อมด่านทางเข้าอ่ะเพื่อนๆ ผมกลัวจะขึ้นไม่ไหวเดี๋ยวเราลองไปชมด้านบนกันนะเพื่อนๆไป และนี่เราก็มาถึงสะพานไม้ไผ่โขกู้โต้แล้วนะครับผม ว้าวสวยมากเพื่อนๆ
เอ้าเธอ อ่าลืมถอดหมวก
<laughs> เจ้าอ้วนลืมถอดหมวก แต่อันนี้อาจจะเป็นความสวยงามนะเพื่อนๆ แต่ว่าทางขึ้นชันนะเพื่อนๆ ทำเพื่อนๆมา ผมว่าสักสามร้อยซีซีอ่ะไหว แต่นี่ร้อยห้าสิบที่ผมมา พี จี เอ็กซ์ ก็ไหวนะแต่ว่า ถ้ามีของสัมภาระเยอะๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะลำบากหรือไม่ก็ ขอเจ้าเจ้าหน้าที่ฝากตรงจุดทางเข้าน้ำตกแพมบกนะ ผมผมขอฝากเข้า ด้านในก็จะมีคาเฟ่นะเพื่อนๆมีร้านคาเฟ่มี จุดถ่ายรูป ซึ่งสวยมากเพื่อนๆ พอเข้ามาก็เหมือนแบบเป็นวิถีชาวบ้านอีกเมืองนึงไปเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นความงดงามนะเพื่อนๆเดินบนสะพานไม้ไผ่ สวยมากครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาก็อาจจะต้อง มีหมวกหรือไม่ก็ร่ม ร้อนนิดนึง นี่ก็จะเป็นชาวร้านชาวบ้านนะครับผม ขายของฝาก โอ้ สวยมากเพื่อนๆเป็นวิถีแบบชาวบ้านมาก นะสวย ด้านหน้าก็จะเป็นคาเฟ่นะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูป เอาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันด้านในนะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับผม โอเคนะครับขออนุญาตเปิดประตู <laughs> ไป เดี๋ยวขึ้นไปชมความสวยงามด้านบนกันเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเที่ยวไปพร้อมกัน นี่ผมก็ไม่เคยมาเที่ยว สวยมากครับเป็นนาข้าว
โอ้เย็น
โอ้ถ้ามาช่วง เขาเรียกว่าช่วงหน้าร้อนเนาะหน้าหน้าร้อนอาจจะไม่เขียวชอุ่มเท่านี้ นี่เรามาช่วง
หน้าร้อนหน้าหนาวเขาก็จะเขียวค่ะ
ใช่ หน้าร้อนหน้าหนาว เดี๋ยวขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่าเพื่อนๆไป ด้านบนก็จะมีพระพุทธรูป นะเพื่อนๆ หันหน้าไปฝั่งวัดแพมบกนะครับผม จะมีพระพระประธาน
มีหวยด้วย
ขออนุญาตไหว้พระสักครู่นะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านในมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะเพื่อนๆ
ดูมามองหน้าดิฮ่าฮ่า
ปลา โอ้ปลาเยอะมากครับเพื่อนๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราอ้วนให้อาหารปลา เนี่ยเพื่อนๆนะเยอะมาก
โอ้ยเยอะจัดงู
งุ้ยโอเบเล่เลย
ตัวใหญ่ อ้าว
ให้แป๊บเดียว <laughs> หนึ่งกระปุก
หมดแล้วดูดิ
อันนี้ก็ อ่าเป็น ตาม ตามกำลังนะครับ ไม่ได้ กำหนดว่ากระปุกละเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆอ่ะ ด้านบนก็จะเป็นวัดแพมบกนะครับเพื่อนๆ อันนี้สะพานนี้ก็จะมีระยะ ระยะห่างนะครับ ประมาณสองกิโลนะเพื่อนๆ ซึ่งชาวบ้านเขาก็ใช้เวลาสร้างอะครับสะพานนี้เป็นเวลาสามเดือนเท่านั้น ซึ่ง เร็วมากนะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดเป็นจุดท่องเที่ยว เข้ามาด้านในก็เหมือนเป็นชุมชน อ่าเป็นหมู่บ้านแพมบกนะครับ ซึ่ง เหมือนต่างออกจากโลกภายนอกไปเลยเพื่อนๆ ก็คืออันนี้เราเข้ามา แต่ว่าระดับทางก็อาจจะชันๆหน่อย โอเคเพื่อนๆ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเรากลับไปเอากระเป๋าที่ จุดบริการทางเข้าน้ำตกแพมบกนะครับ แล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะเพื่อนๆ สามารถมานั่งชมวิว กินกาแฟพร้อมกับชมวิว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของฝาก ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอตัวไปเอาของที่ จุดทางเข้าน้ำตกแพมบกนะครับ ไป และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแพมบกแล้วเพื่อนๆ แล้วนี่ก็จะเป็นสภาพอากาศนะครับ สภาพธรรมชาติ ซึ่งน้ำไหลแรงมากครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ทานลงอย่างชันเลยเนาะ เนี่ย
อืม อยากตรง
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูอันนิดนึง เจ้าอ้วนขึ้นไหวเปล่า <laughs> ขึ้นไหวไหม
ขึ้น
เดี๋ยวนี้เราจะเป็นน้ำตกแพมบกนะเพื่อนๆนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขึ้นไปสูงหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองขึ้นไปก่อน เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะเพื่อนๆเห็นฝรั่งลงไปเล่น นี่นะครับ ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเที่ยวไปพร้อมกันครับผม ไป แล้วก็นี่เป็นส่วนของด้านในน้ำตกแพมบกนะครับอลังการมากเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับผมไปเที่ยวไปพร้อมกันเลยครับ ไม่ได้เอาชุดมาด้วยไม่รู้จะ ประหยัดหรือเปล่า นี่เพื่อนๆด้านในจะเป็นจุดไฮไลท์นะเพื่อนๆไหนตอนนี้จะไปยังไงเอ่ย <laughs> เดี๋ยวเราหาทางไปแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน นี่เพื่อนๆความอลังการนี่น้ำตกแพมบกนี่ ว้าว สุดยอด แต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้คิดว่าจะลงมาเล่นน้ำไงผมก็เลยไม่ได้เอาชุดลงมาเพื่อนๆนี่เราจะเป็นบรรยากาศนะครับด้านบน ลื่นมากครับ มาแล้ว น้ำ อุณหภูมิน้ำพอดีพอดีนะเพื่อนๆไม่ได้เย็นไป มารับความสดชื่นครับ นี่ น้ำตกแพมบกอันนี้เป็นความอลังการนะเพื่อนๆว้าว โอ้ สุดยอดมากเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราของคนขอไปเติมความสุขกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันเพื่อนๆ อ่ะแล้วนี่นะครับอันนี้ก็เป็นความสวยงามนะครับของน้ำตกแพมบกแล้วก็สะพานไม้ไผ่นะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่เที่ยวที่หน้ายังไงเอาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม คลิปนี้ครับผิดพลาดประการใดเราสองคนต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในที่เที่ยวรอบหน้า บ๊ายบาย เย้ เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น ร้าน ข้าวซอยนะครับเป็นเหมือนคาเฟ่เหมือนกันวิวอลังการมากเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงนะ ข้าวซอยหกสิบบาท โหดูวิวเลยเพื่อนๆโอ้ย อ่ะ เราเข้าไปด้านในเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเรา มาหาอะไรทานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะเดินทางต่อนะครับผม ว้าวสุดยอดมากเพื่อนๆ โอ้วิว มีข้าวกับวิวหลักล้านแบบนี้ อิ่มท้องอิ่มใจ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยเพื่อน
จริงนะราคาปกติเลย
ๆราคาปกติเลย ยังไงก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันละ
มีที่นั่งนี่ด้วย
แล้วนี่ก็เป็นข้าวซอยไก่นะเพื่อนๆ มาแล้วพร้อมกับวิวอย่างนี้ ว้าว คนติดบ่ายเองเพื่อนๆ ได้เยอะด้วย
นะไก่สองน่อง
ถือว่าสุดยอดเลย ไก่อ่อนน่อง
อืมดูน่องดี ฮ่าฮ่า
ไก่อ่อนน่อง โอเคเพื่อนๆ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในที่เที่ยวรอบหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปจริงอะ